บทนำ ขีปนาวุธ ATME 2026 ของไทย ชื่อที่กำลังถูกพูดถึงหนักในวงการความมั่นคง ข่าวลือเรื่อง แรงทะลุเป้า และแม่นยำระดับจุดไข่ปลา ทำให้ทั้งสื่อและสาธารณะให้ความสนใจอย่างกว้างขวาง บทความนี้จะพาไปรู้จักที่มาเทคโนโลยีหลัก สมรรถนะจากการทดสอบผลกระทบทางยุทธศาสตร์ และข้อกังวลที่สังคมต้องพิจารณาทั้งหมด ในรูปแบบเรียบง่ายแต่ชัดเจน เพื่อผู้ชมที่อยากเข้าใจภาพรวมไม่ใช่คู่มือเชิงเทคนิค ที่มาของ ATME 2026 โครงการ ATME 2026 เกิดจากความต้องการเพิ่มขีดความสามารถด้านป้องกัน ชายฝั่ง และการตอบโต้ภัยคุกคามระยะกลางไกลโดยรวมงานวิจัยจากสถาบันภายในประเทศ และความร่วมมือกับพันธมิตรต่างชาติ โครงการถูกวางกรอบให้เน้นความแม่นยำ ความทนทาน และการบูรณาการกับระบบส่งข่าวกรองปัจจุบันเป้าหมายหลักคือการลดโอกาสการพลาดเป้าหมาย และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานในสภาพแวดล้อมจริง เทคโนโลยีหลัก ภาพรวมระดับสูง ATME 2026 นำเสนอการผสมผสานระหว่างระบบนำทางและเซ็นเซอร์สมัยใหม่ โดยให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์การนำร่อง และระบบควบคุมการบินแบบอัตโนมัติ เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถปรับเส้นทางเล็กน้อย เพื่อตอบสนองต่อความคลาดเคลื่อนของข้อมูลเป้าหมาย ในภาคสนามการออกแบบยังคำนึงถึงการลดสัญญาณรบกวนจากสิ่งแวดล้อมและการเพิ่มความทนทานต่อการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์การอธิบายนี้ตั้งใจให้เห็นเป็นภาพรวม ไม่ลงรายละเอียดเชิงช่างที่เป็นเทคนิคหรือขั้นตอนการใช้งาน สมรรถนะและความแม่นยำ คำว่าแม่นยำระดับจุดไข่ปลา อาจฟังดูเกินจริงในสำนวนแต่ข้อมูลจากการทดสอบ ในสนามชี้ว่ามีการปรับปรุงความแม่นยำอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับระบบรุ่นก่อน โดยเฉพาะในเงื่อนไขที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ และสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยระบบการนำทางสำรอง และการประมวลผลสัญญาณที่รวดเร็ว ช่วยลดความเบี่ยงเบนของจุดกระทบทำให้เปอร์เซ็นต์การถูกเป้าหมายตามเกณฑ์ที่วางไว้สูงขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการประเมินประสิทธิภาพเชิงยุทธศาสตร์ การทดสอบและผลลัพธ์ สรุปผลโดยไม่เปิดเผยข้อมูลลับ การทดสอบภาคสนามที่มีการเผยแพร่เป็นวงจำกัดแสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธสามารถปฏิบัติภารกิจตามข้อกำหนดได้ภายใต้เงื่อนไขต่างๆ ทั้งนี้มีการติดตามผลลัพธ์อย่างเป็นระบบเพื่อปรับซอฟต์แวร์ และพารามิเตอร์การบินผลการทดสอบช่วยให้ทีมพัฒนาแก้ไขปัญหาจุดอ่อน เช่นการตอบสนองต่อลมแรง หรือการรบกวนสัญญาณแต่ละรอบทดสอบยังถูกนำไปใช้ ปรับปรุงกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้คุณภาพและความสม่ำเสมอในการใช้งานจริง ความสำคัญทางยุทธศาสตร์สำหรับประเทศไทย การมีระบบขีปนาวุธที่มีความแม่นยำและสมรรถนะสูง ช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันประเทศ และสร้างปัจจัยยับยั้งเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ในภูมิภาคทั้งยังช่วยให้กำลังพลสามารถบริหารจัดการทรัพยากรได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะความแม่นยำสูงหมายถึงความเสี่ยงต่อความเสียหายที่ไม่ตั้งใจน้อยลง นั่นสำคัญทั้งด้านการเมืองระหว่างประเทศและความรับผิดชอบต่อพลเรือน ผลกระทบต่อภูมิภาคและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ พัฒนาการทางยุทโธปกรณ์ของประเทศหนึ่งมักส่งผลต่อการประเมินความมั่นคงของเพื่อนบ้านด้วยเหตุนี้การสื่อสารเชิงนโยบายและความโปร่งใส ในระดับที่เหมาะสม จึงมีบทบาทสำคัญเพื่อลดความเข้าใจผิดและความตึงเครียด โดยไม่จำเป็นนอกจากนี้การร่วมมือด้านเทคนิค และการแลกเปลี่ยน มาตรฐานความปลอดภัยกับพันธมิตรสามารถสร้างความไว้วางใจ และลดความเสี่ยงการแพร่ขยายเทคโนโลยีอย่างไม่เหมาะสม ข้อกังวลด้านจริยธรรมความปลอดภัยและการกำกับดูแล ความสามารถด้านอาวุธที่เพิ่